สวัสดีด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันใน Half-Life กันอีกแล้วครับใช่ครับวันนี้จะมาเล่นกันต่อเลยจาก อี พี ที่แล้วครับผม อี พี ที่แล้วเราปราบเฮลิคอปเตอร์ผีได้ครับผม มันไม่ใช่ผีหรอกแต่ผมเรียกมันงั้นแหละครับผมนะก็มาไป เอิ่มทำอะไรต่อครับ อ๋อโหลดโหลดโหลดมีการ delay โหลดนะครับ ไม่ถูกตรวจพบใช่ปะเออ โอ้ เขากำลังซ่อมรถนะครับผมวันนี้
<laughs> You weren't kidding.
อุ้ยเดี๋ยวเมาส์
We'll be back on the road in no
คุณไม่ได้ล้อเล่นเลยนะโอเค
Well, that could be a problem. You hear that autogun going off out there? We normally run supplies out of the White Forest base, but a few days ago the Combine cut off access.
อืม โอเค
Hmm.
อุ้ยอะไรอ่ะ
What do you think, Gordon? Maybe while I'm getting the car fixed up, you can see about clearing up that roadblock.
All the fresh zombies coming out of City seventeen.
เฮ้ยอะไรอ่ะมันยิงได้เหรอ sniper เห
It's just a matter of time before the troops start pushing this.
รอ snipe ก็ไม่ใช่อ่ะอะไรเนี่ย
If you think you're up to it, we'll let you out there.
งงละ
Huh.
อืม
He's always up for it.
วันนี้ก็ดีดอยู่นะครับแต่ว่าช่วงนี้ช่วงแรกอาจจะยังไม่ดีดนะครับ
Let you over to the other side.
อาจจะดีตอนพ่วงช่วงที่ แบบ
That way you'll get to see the gun before it sees you.
เออมันเขาเรียกว่า มันนั้นอะเออ เดี๋ยวเดี๋ยว เปิดไม่ได้ แล้วรถของเราล่ะครับ ขึ้นไปทำไมครับ ปฏิบัติการเลยครับ เปิดไหม เปิดไม่ได้
Good luck taking out that autogun.
เปิดทางให้ด้วยแล้วทางนี้มันเปิดให้โอ้โห คืออะไร โย โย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  เอ้ยยังเหลืออ้าวแตกมา ใช้ลูกซองไปเลยที่ดีสุดแล้วครับผม เก็บง่ายดี เอ้ยเป็นไงเป็นไง อืมอืมเปิดกระสุนเก็บกระสุนก่อนตึม แปมอืมอัดหัว อะไร เอ้ยหูยิงมี เออ ยิงเฮดแคปไม่เคยจะตายเอ้ยระเบิดหล่นมือได้ด้วยเหรอเอออะไร เหยียดเสียบน้ำให้ตายเถอะ เต็มเลย มา เออเออชอบเสียงเดินน้ำเกมนี้มากอะ <laughs> เอ เอส เอ็ม อาร์ โอเค ผมต้องเดินไปไหน อุ้ยเราจมเราจม ขวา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  ขวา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  ขวาขวาขวา อ้าวด้านบนเอ้าเอ้าแล้วผมจะฝ่าลงไปทำไมโอ้โหตายแล้ว ด้านบนแหละ อ่าโอเคใช่ด้านบน อุ้ยอะไรอะป้อมเหรอ เป็นป้อมหรือมั้งเนี่ย ป้อมยิงระเบิดแหละ ไม่รู้ครับ โอ้ยโอ้ยบันไดโอ้ย โอ้ยโอ้ยแกซอมบี้ มันเป็นของพวกเฮ้ย มันเป็นของพวกคอมไบแน่นอนเลยครับ อะไรที่มันมีสีทึบๆสีออกคำๆเนี่ยเออของคอมไบแน่นอน ไหนเนี่ย ยิงนกยังยิงเลยคนจะไม่เหลืออะไร เออนกยังยิงเลย ได้ว่าเอ้ย ตกใจมูได้เวลาเป็น Metal Gear ครับผม นึกแล้วก็อยากนึกแล้วก็อยากเล่นเกม Metal Gear เออ ล่วงหลบครับผม หลบป้อม stealth หน่อย มันน่าจะออกแนว stealth action นิดหนึ่งเนี่ย อย่ามาเห็น ตรงนี้โอเค อันนี้ไม่น่าเห็นแล้วโอเคไม่เห็นละ โยโยโย อะไรอะไรใครยิง อู้เต็มเลยคอมไบโคเบิร์กอะ เอ้ยล้ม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 เลยล้มลูกซองลูกซองยังไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยมา กูความเท่ครับเอากล่องยิง <laughs> เอาลูกซองยิงกล่อง แล้วผมต้องไปทางไหน เดี๋ยวหาทางไปกัน เออผ่านรถตู้อ่ะโอ้โห ได้แค่มันไม่เห็นก็พอ เอ้ย โอเคยืนมันเห็นครับเราสูงเกิน โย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 เต็มเลย แต่วันนี้มันมีแต่ซอมบี้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว วิ่งมาอย่างไหนเยอะแยะ ยับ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  เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยผีมาตึมหลบหลบหลบตึม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ค่อยตามไปเก็บ เย้ยลืมเห็น เดี๋ยวยังอุ้ยเต็มเลย ไม่เห็นแล้วนะโอเค รักษาการอ้อมครับผม เฮ้ย ผีดักประตู ผีดัก ยังไงอีก โอ้โหอุ้ยนี่ไงระเบิดระเบิด โอเคมีกล่องระเบิดต้องใช้ระเบิดครับผม เอื้อ เอื้อสองลูก เอิ่มเอิ่มเอิ่มแล้วด้านล่างภาษาอะไร ใครยิงอีก มันไม่ขึ้นเลยเหรอว่าผมฆ่าใครไปอ่ะมันมันไม่ใช่เกมแอคชั่นนะเว้ยเฮ้ย ระเบิด หลบมีหลบมีหลบมีหลบ อ้าวมันจุกอ่ะ ไหน ตกใจหมด เฮ้ย อันนี้ไม่มีอะไรครับผม ผมชอบใช้ลูกซองมากกว่าปืนกลแล้วก็ปืนพกอีกนะเอาตรงอันนี้อะไร เย่ ทำไม เปิดแล้วทำไม แหม ไม่จังไม่คิดจังอะไรอะไรก็หย่อนระเบิดไปเลยสิครับหย่อนไม่เข้าอีก มันต้องเข้าเหรอ เออนี่ไง ไม่ทราบว่าใช้งานได้หรือเปล่านี่หูระเบิดเป็นกองแล้วครับ อันนี้เลยครับใครจะช่วยผมฆ่าซอมบี้ ตึม ยิงตายยากๆอยู่เนี่ย มันยิงซอมบี้นุ่นโอ้ยมันยิงอะไรคน เฮ้ยอลิสมาช่วยแล้วอุ้ยอุ้ยเหยียบน้ำกรดอีก อุ้ยจะตายดูด โดนกัดทีจะตายแน่นอนเลยหนีหนีผมหนีผมหนี
Hey, Gordon, the car's ready.
เออ
Come on back, we'll get going.
รถพร้อมแล้ว โอ้ยรถรถรถมาจากไหน ก่อนหน้านั้นขอหาของฮิวก่อนโอ้
Get in.
ใจเย็น โอ้ยจะตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Not only did they help me fix the car, they threw in a bonus.
โอเค เขาไม่ได้แค่ช่วยข้องซ่อมรถให้แต่
Specialty. It's like an onboard radar for you guys.
พิเศษสำหรับนี่ สำหรับ
Picks up little beacon jobbers like this one here.
มันคือ ของครับเขาเอา
We've hidden a bunch of these things out there in the field to signal emergency stashes.
ของพิเศษให้เราด้วย ของแถมครับผม แม่ดูรอยยิ้ม
So keep an eye out. When you see your dashboard light up, you're gonna want to stop and investigate.
I'll fill you in on the road, Gordon. Thanks again, you guys.
โอเค โอเคครับไม่มีอะไรก็ซิ่งมาเลยครับผมนี่ หูลุยน้ำตึม ลุยน้ำอะไรก็ปึ้ง
What's that? Something on the radar.
อุ้ยมีเรดาร์ด้วย อันนี้ของใหม่ปะเนี่ย
According to the radar, it looks like there's a supply cache.
ตาม เรดาร์ดูเหมือนจะมี ที่ซ่อนของจำเป็นอยู่โอเค ของจำเป็นของน่าจะเป็น supply ครับผม นี่ไง นี่ไง ไอ้ที่มันมีเรดาร์นี่คือมันเป็นของครับผม แล้วจะออกไง แล้วข้าพเจ้าจะเอาออกไง ระเบิดเหรอ อลิสจะตายไหมครับ โอ้ยไม่ตายด้วยโอ้ยอลิสโคตรสุด
Cleared up that little problem.
มาเก็บของก่อนอ่านี่เป็นเรดาร์ครับผมอันแรก ไม่รู้ว่าเขาให้เราหาเรดาร์เปล่านะ หาตามเรดาร์แต่ ผมก็
We've got to get to White Forest.
หาเหมือนกันแหละ เก็บของครับผมเก็บกระสุนให้พร้อม เพื่อนยืย โอน ตึงลบอีก ตึงตึง โอเคทำ achievement ครับผม เออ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 ตึง ตึง ยิงมันอลิส โอ้ยผมจะตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค่าชุดสูงนี่ก็แย่กว่าตอนที่เลือดต่ำ
We're picking up something on the radar.
ตูกู เออ เรดาร์อันที่สองครับผมตรงนี้ ตรงมอง มองนี่เออเป็นไง แล้วมันอยู่ไหนอะ ในนี้เหรอ ใช่ป่ะ เฮ้ย มีลุ้น มีลุ้น
I'll keep watch out here if you want to look inside for the cash.
<laughs> มุดรถตู้อีกแล้ว โอเคสะพายเยอะครับแถวนี้อุ้ย อาร์ พี จี อุ้ยจะเอายังไงล่ะทีนี้อุ้ยของดีนี่อะไร เป็นอะไร เอ่อ เป็น งง หรือว่าต้องเอาลงมาเหรอ อ๋ออ๋อ อ๋อแล้วก็ยังงงอ๋อเก็ตละเก็ตละ เออนี่ไง <laughs> เห็นรอยระเบิดครับผม ปิด ชาร์จ ไม่มีชาร์จชุดก็ไม่เป็นไรครับผม อ๋อนี่ไงมาเอา อาร์ พี จี ง้ว พลาดไม่ได้จริงๆนี่กล่องเรดาร์ มันเต็มแล้วว่ากระสุนโอ้แย่จัง ตกเต็ม โอเคจุดนี้เคลียร์ครับผม เคลียร์เรดาร์ตรงนี้ ไป
Rocket launcher.
แล้วรู้ได้ไงว่าเรามี rocket launcher อะไรในนี้เหรอลืมอีก ตืม ตืม มา ในหม่องนี้ อุ้ย อุ้ยของลับอุ้ยไม่ได้ตั้งใจนะ มันเปิดเอง ตืมเรียบร้อยครับผม Cash Checker อะไรเก็บอะไรได้เก็บก่อนแล้วกัน มีแต่กระสุนระเบิดอ่ะเอ้ยอลิสอลิสอลิส โดนผีจัด แจ้งหมด มาขึ้นรถ Achievement ตึม
That was brutal.
โหดร้ายมาก อีเพื่อนเต็มเลยแตก แตกว่าไง ถ้าไม่ได้ Achievement นะผมจะร้องไห้ Hit and Run อะไรสักอย่างเออขับรถชนผีแล้วก็หนีอ่ะเออ <laughs> Achievement เกรียนดีผมชอบ มาแต่ก็ขี้เกียจตามเก็บอ่ะ โอเค ไม่น่าจะมีนะครับ เดี๋ยวๆๆๆมีอีกเออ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 มีที่หนึ่ง ไปตามเก็บให้ครบครับผมเราไม่พลาด โอ้ย ขับรถดีๆเป็นหรือไงเพื่อน แถวนี้เต็มเลย ผีเต็มเลย มา อะไรเพื่อน มองไซ นี่อ่ะ เฮ้ยตรงนี้เราก็ว่าเก็บแล้วนะ ในคอนเทนเนอร์อ่ะ โอ้ยจะมีในคอนเทนเนอร์อ่ะ ไม่มีอ่ะเออ อันไหนอันนี้คือสายไฟสายไฟลงไปนู่น สายไฟมาทำไม อ่า โอ้ยยังเก็บไม่ครบ ไม้ทั่วเอาไม้ทั่ว ไม้ทั่ว เออ หมดยัง เออหมดแล้ว thank you ไปครับ เคลียร์จุดนี้ รีบขึ้นรถมา เออ อืมออกออกออกอุ้ยติดรถโอ้ยโอ้ย ถอยรถเป็นอะไรที่ยากลำบากว่ะโอ้ยตายละตายละ โอ้ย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  ถอยไม่ค่อยชินถ้าไปถอยเงี้ยชีวิตจริงนี่เขาด่านะเออ เอ๊ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตาย ขี่รถตำหินตำของ ตำหินตำของไม่ทั่วเลย มาแสงสว่างแห่งความดีเฮ้ยแต่ว่าไปผมไม่ได้ร้องเพลงนี้นานมากเลยอ่ะ ไอแสงสว่างแห่งความดีอ่ะเออ
We're picking up something on the radar.
เสียง เสียงมา เย่มีเรดาร์ Half-Life ตรงนู้นครับผม ตืม โอเค โอเคขึ้นเขาก่อน อืม มันเหมือนมีเพลงอ่ะ เพลงขึ้นในเกมนี้ไม่ใช่เรื่องดีนะครับผมเป็นสัญญาณที่บอกว่าผี <laughs> อะไรมันมีอะไรให้ต่อสู้อ่ะเออ <laughs> เป็นเซนส์แบบเซนส์ที่น่าเกลียดมาก โอ้ยนี่คือภูเขา จอดเติมน้ำมันหน่อยไหม ชนไปชนมาอลิสหงุดหงิดแน่เออ หลอดไฟ
This could be Combine handiwork.
นี่เป็นฝีมือของพวกคอมไบยากที่จะ แน่ใจ
So many ways to die out here.
มันมีหลายทางที่จะตายที่นี่ โอเค ครับผม เออแล้วมันมีทางไปต่อเขาไม่บอกกันหน่อย โอ้ยมีแต่ของไม่จำเป็นเนี่ย ถอย อีหนู เอ้ยมีของมีของมีของ เออแรงเกียวมาขึ้นรถเพื่อน รออะไรอ่ะเออขึ้นรถ เอ็นโอ้ยยัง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  โอ้ยตังถังระเบิดดิ โอ้ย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 ตายแล้ว โอ้ย อี อี เอ้ยนั่นไงกับดัก ยังไงล่ะเออเอ้ยผีคอมไบไม่ใช่ผีคอมไบ ปืนครับ ยังไง ยังไงจะเอายังไงหืจะว่ายังไงก็ว่ามา โอ้โอ้โอ้ hunter ก็มา เอาแล้วเอาแล้ว ยิงอื่นๆอยู่ hunter อุ้ยเยอะเกินเยอะเกิน โอ้เยอะเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนีก่อนหนีก่อนเข้าบ้านได้ไหมไม่ต้องเข้าบ้าน ใจเย็นอุ้ยเยอะเกิน เอ้ย กระสุนหมดเกลี้ยงตัวแล้วนะ เฮ้ย hunter อึดเกิน อึดมาก ยอมรับเลยน้อง ใจเย็นอลิตายนะเพื่อน reload อ่ะ โอ้ยอย่าร้องเพื่อน ทหารเราไม่ร้องอัน โอ้ยเอียงอีกโอ้ยหาภาระให้กันเหลือเกิน มาเนี่ย มาแล้ววีแมนเก็บเรียบให้ดู ขึ้นชื่อวีแมนทั้งที อะไร ผีมันจะเข้าบ้านเหรอโอ้ อย่าเข้ามาด้วยหรอน ตาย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 เออ ไม่ต้องเข้ามาเลยนะ แต่มันเยอะเกินโอ้ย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  เต็มหน้าบ้านเลย แล้วมีแขก โอ้มันเข้ามาแล้วมันทะลวงเข้ามาแล้วตึมตึม ยังไงยังไงยังไง ไม่เอา hunter เข้ามาด้วยนะเออ เยอะเกินคอสโบครับต้องมา เออแต่ เก็บ Combine ก่อน เออเออเสียงตายอย่างน่ากลัว เลือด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  แตง เข้าไปแล้วอลิสออกมา
Talking about us.
มันไปทางไหนครับ โอ้ยห้องใต้ดินครับผมโอ้ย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  โอ้ยเพลงขึ้นครับผมโอ้ย ความมันได้มาเกิด เออเป็นไง เอายังไงก็ว่ามา จะจะโอ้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  ทหารขาวอุ้ย
We can hold.
อุ้ย อุ้ย เอาแล้วครับทหารขาวมาเอายังไง โอ้ยเสียง เอายังไงเอายังไงทหารซีดีเดียว มันน่าจะเป็นทหารซีเดียวมั้ง จะเอายังไงก็ว่ามาคอมไบ
Did you hear that?
เออได้ยินแต่มันมาแล้ว คอม
Gordon!
เสียง hunter ครับผมเฮ้ย ไม่ต้องเข้ามาโอ้ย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 ตายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยตึม อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากลัวน่ากลัว เฮ้ย เออแตก
God, these hunters are tough.
อุ้ย จะมี hunter อีก ตายแล้ว ไหน อาลิสมันยิงไง เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเต็มสองทางเลยโอ้โหอุ้ยอลิสหนีหนีอลิส เฮ้ยน่ากลัว ไปตามอลิสนู่นไม่ไหวแล้วฮึดตึม เฮ้ยตึมแตก
Three at a time. It's too much. Let's get I send more.
โอ้ เกือบตายครับผม มา จะเอาอะไรอีกก็ว่ามาเลย หมดแล้วนะเออ อ้าว <laughs> เดินออกมาไม่รู้เรื่องเลยมาเอาทางออกก่อน อ่า ปัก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 อยู่ปักปักอยู่ไหนไม่รู้ชาร์จก่อนไม่รู้เรื่องก่อน ไม่รู้เรื่องอย่างแรกแล้วค่อยชาร์จ <laughs> เออไม่รู้เรื่อง ไม่เต็มเลยเหรออุ้ยดีจริง เออมันทางมันอยู่ไหน เออ ตรงนี้อ่ะ ไม่ เข้ามาอยู่ตรงนี้อ่ะโอเค ตามสายไฟไปไม่น่าจะเป็นไร โอเคอยู่บนบ้านหลังนู้นครับผม
Power supply for this force field.
มา เครื่องจ่ายไฟเออเครื่องจ่ายไฟครับผมเอาเราก็ไปเรียกไอ อี พี ที่แล้วอะไรนะตู้พลังงาน <laughs> เรียกแบบ แวโอ้ ย เออ ตืมแตก เออ Hunter มาต้อง ใช้ของทั้งหมดเท่าที่มีครับผม เหนื่อยเหมือนรู้ว่าจะมา สลาดเหลือเกิน เออแตก โอเคนี่อะไร อุ้ยนี่ยังไปอีกเหรออุ้ยหลังนี้หลังนี้โอเค ระเบิด turret turret ระเบิด โอเค
There's the power source for the shields. Huh. They haven't skimped on security either.
ตรงนู้นมีห้องคุม
Let me see if I can disable the shields and get you closer to the reactor.
ลองมาตรงนู้นดู
Okay, it looks like I can open them from here, but I won't be able to come in with you.
อะไร เมื่อกี้
Here goes.
งง อ๋ออ๋ออลิสจะเปิดให้ โอ้โหอลิส thank you
Ah,
โอ้ยตกใจ หมด
sorry, Gordon. This thing's fried.
โอ้โหไม่ เกียม
Since I can't help you in there, why don't I stand watch outside while you disable the power cell?
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
We've had enough surprises for one day.
มันไม่ ออกมา อุ้ยเสียดาย โอเคห้องนี้ เฮ้ย อ้าว อ่า กดกดสวิตช์ กดสวิตช์ไม่ได้ อุ้ยคุณพี่อีกแล้ว กดสวิตช์ไม่ได้อันนี้มัน แล้วผมขึ้นมาทำไมวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเกือบตาย แล้วผมขึ้นมาทำไมเดี๋ยว เฮ้ยเหมือนมันมีทาง เดี๋ยว ตรงนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจไม่ได้อ่านซับด้วยไง ลง โอเค ตรงนี้ ตรงนี้แล้วทำไมอ้าวอ้าวตายละ อ้าว อ๋อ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  โอเคอย่าเพิ่งทำลายกล่องของผมเผื่อไว้ต่อตัว เอา เปิด ตึม แม่ง thank you
That should have done it.
เรียบร้อย เคลียร์ครับผมมา
Let's go see if the force field's down.
เรามา เออว่าแต่อลิสมัน
No more Combine between here and White Forest.
เอออะไรว่าอลิสก็ลงมาได้แหละมั้ง โอเคลงต้องโอ้โหโดดลงมาโคตรเทพมาแว้นต่อครับ <laughs> แว้นต่อไม่รออลิส
Wait for me!
<laughs> ทิ้งอลิสนี่ภารกิจอาจจะแพ้นะครับผมนะอย่าทิ้งใครไม่ทิ้งเพื่อนนะครับ เอออุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยมีหน้าผามีหน้าผา เอ โอ้โห <laughs> อเล็ก ปลอดภัยไว้ก่อนนะเพื่อนเอ๋ยมา เอ้ยตกเขาตกเขาตกเขาอุ้ย โอเคมันก็ทางเดียวกันครับผม เอ็
What's that?
น
Something on the radar.
มีเรดาร์อีกแล้ว There's a radar โอ้โอ้โหยานปล่อยสไตเดอร์ อุ้ยหลุมศพครับผม ขึ้นอ๋อ อุ้ย เอาหินสอยเหรอ อะไรใครยิงอะไรกัน เออโอเค ไอ้กล่องที่มีเรดาร์ติดไว้ต้องทำลายให้หมดครับผม เรดาร์ถึงจะเสร็จสิ้นนี่เห็นไหมไป ใครยิงอะไรไม่รู้เรื่องเลย โอเค โอ้ มันเล็กเกยนี่แสงสว่างแห่งความดี ตื่นตื่นเอาร้องทำไม ตายแล้ว ร้องซะแบบ มา อุ้ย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 เดี๋ยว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 ไม่ได้จบคลิปนะเดี๋ยวขอเวลาสักครู่ โอเคเรียบร้อยครับผม โอ้ยเสียงรถน่ารำคาญมากโอ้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 
That doesn't sound good.
นั่นไม่ใช่ทางดี ไม่ใช่เสียงนั่นไม่ใช่ทางดีเสียง เสียงอะไร
Over there! I see an antenna.
ตรงนี้ นั่นนี่เสากะ โอเค
I think that's White Forest.
โอ้นั่นคือ White Forest เหรอโอเคนั่นคือ White Forest ครับผม
The way on foot if we have to.
จำเป็นมีประทางเปิดแล้วสายตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้อ่าโอเคมี เราเรียกว่าอะไรนะ dropship ใช่อะไร โย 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 โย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 อุ้ย อุ้ย ด็อก อุ้ยอุ้ย อุ้ยเอามันเฮ้ยเกาะอุ้ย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 ด็อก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 ปอดถอยถอยอุ้ยอุ้ย หน้าดุดเลย ด็อกสู้มันด็อกฆ่ามัน โอ้ใจเย็นใจเย็น เอ้ยเอ้ยไอ้จ่อย อุ้ยเก่งนะเนี่ย โอ้ยเอออุ้ยอุ้ยอู้หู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  โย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  โอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยทุบเลย
Way to go!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวโอ้โห
Yeah!
เดี๋ยวโอ้โห
Get clear!
โอ้โห
Oh no!
Dog, dog, are you all right?
เฮ้ย สมองสไตเดอร์ เฮ้ย สมองจริงเหรอเนี่ย เอากอดกันโอ้โอ้ตายแล้วโอ้โห
You have me rolling here.
แตกไปดัน อู้หูมีปอด ปอดหรือเปล่าเนี่ย น่าจะ เฮ้ยแต่สมองมันแบบ
Better now.
โอเค เอาไปก่อนวันเราก็รอคุณอยู่แค่ตามเราทัดไปก็แต่ไปฟัง White Forest อยู่ตรงนั้นแหละคุณไม่มีทางพลาดหรอกโอเคครับ
All right,
รับแซบ
thanks. Okay, let's go.
เราจะกลับยังไง ด็อกเฮลมี
Come on, Gordon. Get the car and we'll challenge Dog to a race.
โอเค
Good boy.
ไปกันต่อครับใกล้ถึง White Forest แล้ว โอ้โหสมอง ไม่ขึ้นน่ะเพื่อน เอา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  เออ
We need your help again. Would you mind?
โอเค เขาไม่มาหรอกนี่มันหมาแกนะอลิส เออมา โอ้ยโอ้แรงเยอะนะเนี่ย อุ้ยติดติด โอ้โห แรงเยอะไม่เบา ไปต่อไปเพื่อนโอ้ยโอ้ยบังทำไม
Okay, dog.
นี่
Race you to the base. <laughs> Step on it, Gordon.
เหยียบมาเลยก่อน <laughs> แล้วก็เหยียบไปแล้วสองรอบ โอเคด็อกนำทางครับผม นี่อุ้ยด้านหน้าเป็น White Forest ดีจ้ะอู้อ้าวไม่ได้ไม่ได้ไปนู่นนะ อุ้ยอุ้ยสมัยนี้มีรถนี่มันปีไหนแล้วเนี่ยสองพันสี่อ่ะ โอ้ตายแต่แต่แต่เดี๋ยวรอด้วยเดี๋ยว ไปนู่นแล้วใจเย็นๆด็อก ค่อยๆไป ซิ่งแบบไม่ตกเขาตายนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยหน้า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 ไม่ทันขาดคำเลย ด็อกด็อกไม่หลอกเลยด็อก ไปไหนแล้วอ่านี่โอเค
This is it. We made it.
เย่โอ้ โอ้เละโอ้ อะไร อะไร
You know, it's a good thing I don't get car sick.
อะไร โอ้รถปิ้นเดี๋ยว ที่ลงมาเลยอะไร
Well, you won this time, dog.
โอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก่อนแล้วกันครับไว้ช่วยเลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ เราน่าจะถึง White Forest แล้วนะครับผมว่า อี พี หน้าน่าจะได้เข้า Forest ก็ไว White Forest ครับผมส่วนนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ